แก้ที่จิตที่ใจ แก้ไขที่ความคิดเห็น พระพุทธเจ้า ท่านให้เราทุกๆคนนี้ มาปฏิบัติธรรม มาแก้ที่จิตที่ใจ แก้ที่กิริยามารยาท แก้ที่คำพูด แก้ที่การกระทำ ทุกท่านทุกคนต้องปฏิบัติเอง ต้องปรับปรุงตัวเอง แก้ไขตัวเอง ให้มันดีขึ้น ให้มันประเสริฐขึ้น อย่าได้พากันไปแก้ไขสิ่งภายนอก อย่าได้พากันไปแก้ไขคนอื่น เพราะปัญหาต่างๆในโลกนี้ ล้วนเกิดจากจิตจากใจ เกิดจากกิริยามารยาท จากคำพูด จากการกระทำของเราเอง ส่วนใหญ่ เราก็จะพากันไปแก้ไขสิ่งภายนอก แก้ไขบุคคลอื่น ที่แท้จริงแล้ว ปัญหาต่างๆที่มันกำลังเกิดขึ้นนี้ ล้วนแต่เกิดจากเรา ตัวของเรา การกระทำของเรา พระพุทธเจ้า ท่านตรัสว่า เราทุกๆคนนี้ ตั้งอยู่ในความประมาทนะ ไม่เห็นความสำคัญในการประพฤติปฏิบัติธรรม ในการแก้ไขประพฤติปฏิบัติตัวเอง แล้วก็พากันไปโทษสิ่งภายนอก ความคิดอย่างนี้มันไม่ยุติธรรม คนเราทุกคนนี้แก้ไขตัวเองได้ ปรับปรุงตัวเองได้ มันยังดีกว่าไปแก้ไขคนอื่น ปรับปรุงคนอื่นอีก ถึงจะยาก ถึงจะลำบาก เราก็ต้องมาแก้ไขตัวเอง ปรับปรุงตัวเอง สร้างตัวเอง พัฒนาตัวเอง ส่วนใหญ่แล้ว ถ้าเรามาแก้ไขตัวเอง ปรับปรุงตัวเองนี้ มันไม่ชอบ มันอึดอัด อึดอัดขัดเคือง ถ้าเราไม่แก้ไขตัวเองก็ไม่ได้ เพราะปัญหาต่างๆ มันอยู่ที่เราทุกๆคนนะ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า เราทุกๆคนต้องเชื่อมั่นในการกระทำของตัวเอง ทำดีเราก็ได้ดี เราปรับปรุงตัวเอง ชีวิตของเราก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ทุกท่านทุกคน กำลังมีความเห็นผิด เข้าใจผิด คิดจะแก้ตั้งแต่สิ่งภายนอก คิดตั้งแต่ที่จะแก้ไขบุคคลอื่น พระพุทธเจ้า ท่านให้เราพยายามแก้ตัวเอง ปฏิบัติตัวเอง เมื่อเราปฏิบัติได้ คนอื่น เขาก็จะเคารพนับถือ หรือพากันทำตามเอง ถ้าเราเป็นคนป่วยนี้ เราจะไปสอนคนป่วยเหมือนกัน เขาก็ไม่ศรัทธาเรา เมื่อเราเป็นคนผอม เราไปขายยาอ้วน อย่างนี้เขาก็ไม่กล้าซื้อยาเรา เพราะเขามองดูแล้ว คนขายนี้ก็ยังผอมอยู่ ทุกท่านทุกคน ต้องมาแก้ที่ตัวเอง ให้ใจของตัวเองมันสงบ ให้ใจของตัวเองเย็น ให้กิริยามารยาทของตัวเอง มันสงบ มันเย็น ให้คำพูดของเรามันเกิดความสงบ เกิดความเย็น ให้การกระทำของเรา เกิดความสงบ เกิดความเย็น ให้มันเย็นมาจากกายวาจาของเรา ถึงจะเป็นที่เคารพนับถือของตัวเอง และเพื่อนฝูงคนอื่นๆ พระพุทธเจ้า ท่านให้เราทุกๆคน กลับมาดูตัวเอง มาพิจารณาตัวเอง ส่วนไหนมันบกพร่อง ส่วนไหนที่จะต้องเพิ่มเติม ส่วนไหนมันมากเกินต้องแก้ไข มีความสุขในการทำความดี มีความสุขในการเสียสละ มีความสุขในการทำงาน เพราะคนเราทุกๆคนนั้น มันมีความสุขอยู่ที่ได้ประพฤติปฏิบัติ มีความสุข อยู่ที่เราได้แก้ไขปรับปรุงตัวเอง ไม่ใช่มีความสุข เพราะมีเงินมาก มีอำนาจวาสนามาก อย่างนั้นไม่ใช่นะ คนเรา พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ความสุข ความดับทุกข์ อยู่ที่ใจสงบ ใจรู้จักพอ เป็นคนเห็นภัยในวัฏสงสาร ไม่ตามความอยาก ไม่ตามอารมณ์ ไม่ตามสิ่งแวดล้อม มีใจสงบ ใจเย็น มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ รักศีล รักธรรม รักการประพฤติปฏิบัติ ที่จะแก้ไขตัวเอง เอาศีลห้าเป็นที่ตั้ง ผู้ที่ถือศีลเนกขัมมะ ก็เอาศีล8เป็นที่ตั้ง ผู้ที่ถือเพศบรรพชิต ก็เอาศีล227เป็นที่ตั้ง รักศีล ชอบศีล ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท เป็นผู้ละอายต่อบาป เกรงกลัวต่อบาป ไม่เห็นแก่เงิน เห็นแก่โภคทรัพย์ เห็นแก่สมบัติ เพราะว่า ศีลนั่นแหละ คือตัวพระพุทธเจ้า ศีลนั่นแหละ คือตัวพระธรรม ศีลนั่นแหละ คือตัวที่จะทำให้เราเป็นพระอริยสงฆ์ ถ้าเราไม่รักศีล ไม่ชอบศีล ก็คือเราไม่รักไม่เคารพพระพุทธเจ้า ถ้าเราไม่มีศีล ธรรมก็เกิดไม่ได้ เพราะว่าศีลคือบาทฐานความดีทั้งหลายทั้งปวง เหมือนเราจะสร้างบ้านสร้างประเทศนี้ เราต้องมีพื้นที่ ศีลจึงเปรียบเสมือนแผ่นดิน ที่จะรองรับคุณธรรม คุณงามความดี ศีลนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก การประพฤติการปฏิบัติธรรม บางทีใจของเรามันไม่รู้จักธรรมนะ พระพุทธเจ้าท่านถึงให้เราปฏิบัติในศีล ตั้งศีลข้อนั้นข้อนี้ เพราะใจของเราจะได้เป็นธรรม ใจของเราจะได้ไม่มีความเห็นแก่ตัว ทุกคนมันมีทิฏฐิมานะ มีความเห็นแก่ตัวมาก มันไม่รู้จักธรรมะ พระพุทธเจ้าท่านถึงให้วางหลักเกณฑ์ มีศีล5 ศีล8 ศีล227 เพื่อวางรากฐาน วางขบวนการของการที่จะเข้าถึงธรรม เข้าถึงความไม่โลภ ไม่โกรธ ไม่หลง ถ้าเราไม่อยากปฏิบัติธรรม ไม่อยากแก้ไขตัวเอง พัฒนาตัวเอง พระพุทธเจ้า ท่านให้เราเข้าใจเลยว่า เรายังมีความเข้าใจผิด มีความเห็นผิด กำลังสร้างวัฏฏะสงสารให้ตัวเอง ท่านถึงให้ทุกคนมาปฏิบัติธรรม เพื่อจะได้เข้าหาความสุข ความสงบความร่มเย็น ชีวิตของเราทุกๆคนนี้เหมือนละครนะ ละครที่เขาแต่งกันเป็นเรื่องเป็นราว มันเป็นอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวนี้เขากำลังให้เราแสดงละครกันนะ ใครเป็นคนให้เราแสดงละครล่ะ เดี๋ยวนี้ คนที่ให้เราแสดงละคร ก็ได้แก่ พญามาร ที่มันอยู่ในจิตในใจของเรา มีทั้งพญามาร มีทั้งเสนามาร เทวบุตรมาร ลูกหลานพญามาร ล้วนแต่เป็นมารทางจิตทางใจเราทั้งนั้น มันให้เราทำให้เราปฏิบัติ ให้เราแสดง พระพุทธเจ้า ท่านให้เราทุกคน มองใจของเรานะ ว่ามีพญามารมากน้อยเท่าไหร่ ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่น่ะ พระพุทธเจ้า ท่านถึงเมตตาเรา เมื่อมันมีพญามาร ก็ต้องมีพระพุทธเจ้าที่จะมาแก้ เราทุกคน ต้องตั้งมั่นในพระพุทธเจ้า ตั้งมั่นในพระธรรม เราถึงจะได้เป็นพระอริยสงฆ์ พยายามมาแก้ที่จิตที่ใจที่ตัวเอง อย่าได้พากันหลงเพลิดเพลินในความสุข ความสะดวกสบาย ในความร่ำความรวย ความมีความเป็น ทุกคนทุกท่านน่ะ เวลาลาละสังขารไป เอาเงินเอาสตางค์ไปด้วยไม่ได้นะ เกิดมาเป็นมนุษย์ เป็นผู้ประเสริฐแล้ว จิตใจไม่ประเสริฐ จิตใจไปหลงตามพญามาร เทวบุตร เทวธิดาพญามาร ชีวิตของเรานี้แย่เลยนะ พระพุทธเจ้า ท่านให้ทุกท่านทุกคน กลับมาหาความสงบ อย่าได้พากันวิ่งตามความอยาก วิ่งตามอารมณ์ ความสวย ความเพลิดเพลิน ความอร็ดอร่อยนี้ มันเป็นเหยื่อ เป็นรางวัลสินจ้าง ให้พวกเราทุกคนหลงเพ้อละเมอฝัน ฝันทั้งกลางวันกลางคืน ไม่นอนก็ฝันแล้ว มันหลับมันก็ยังฝัน คิดว่าตัวเองได้บริโภคสิ่งที่ดีๆ แล้วมันจะมีความสุข ที่ไหนได้ มีแต่ทุกข์ทั้งนั้น ถ้าเราตามอารมณ์ ตามความคิด ตามความอยากไป แย่เลยนะเราเนี่ย เรามาทำเหมือนพระพุทธเจ้า คนเราน่ะ ถ้าใจไม่มีความโลภ ความอยากความต้องการ มีแต่เป็นผู้ให้ มีแต่เป็นผู้เสียสละ มันมีความสุขมาก เราดูตัวอย่างคุณพ่อคุณแม่ของเราทุกๆคน ก็ตกเป็นทาสพญามารกันหมด พระพุทธเจ้าท่านสอนเราให้หยุดเป็นทาส นี่เราทุกคนน่ะ สมัครพากันเป็นทาสนะนี่ เพราะความสุข ความสะดวกความสบาย มันเป็นทาส มันเป็นสิ่งเสพติด ทุกคนเสพแล้วมันติด มันเป็นเหยื่อของพญามาร ท่านให้เราพยายามอด พยายามทน ให้ใจหนักแน่น ให้ใจเข้มแข็ง สมาธิเราทุกคนนี้น่ะ มันน้อยเหลือเกิน มันเรียกว่าแทบไม่มีสมาธิเสียเลย ใจมันไม่หนักไม่แน่น มันไม่หยุดตัวเองเสียเลย มันมีแต่สนองความอยาก สนองความต้องการ เราปฏิบัติอย่างนั้นไม่ได้ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า ปฏิบัติอย่างนั้นไม่ได้ เราต้องหยุดตัวเอง ต้องแก้ไขตัวเอง เราทุกคนนี้มันแก่ไปทุกวันนะ ถ้าเราไม่แก้ไข เราไม่ปรับปรุง เดี๋ยวมันก็จะไม่ทันเวลา เพราะเวลาทุกคนมันมีน้อยมีจำกัด ความอยากของคนนี้มันร้อนระอุ มันจะเป็นระเบิดแล้ว กลายเป็นคนระเบิดล่ะ ก็ตัวเราเองเป็นคนระเบิด เพราะเราไปทำตามความอยาก พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ถ้ามันจะตาย ก็ตายเพราะได้ทำความดี ตายเพราะจิตใจมีสมาธิ คนเราถ้าใจไม่มีสมาธิ ถึงจะมีความรู้มาก ความรู้หลาย เป็นคนฉลาด มันก็แก้ไขตัวเองไม่ได้ ดับทุกข์ไม่ได้ ปัญญาไม่เกิด มีแต่ความอยากมันเกิด มีแต่อาสวะมันเกิด สมาธิทุกคนต้องแข็งแรง ต้องแข็งแกร่ง ต้องอด ต้องทน ต้องมีความเพียร ทุกท่านทุกคน ต้องเอาชนะใจตัวเอง ชนะอารมณ์ตัวเอง อย่าไปประมาท อย่าไปคิดว่าตัวเองมันฉลาด เดี๋ยวแก้วันหลังได้ พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้สอนเราอย่างนั้นนะว่า เราแก้วันหลังได้ พระพุทธเจ้าท่านสอนเราว่า ให้เราพากันแก้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ เพราะวันพรุ่งนี้ก็คือวันนี้แหละ เพราะทุกอย่างมันจะเป็นปัจจุบันไปเรื่อย ถ้าเราไม่แก้ในปัจจุบัน ถือว่าเราไม่รู้จักคำว่า ความดับทุกข์ เราทุกคนทำได้ เราทุกคนปฏิบัติได้ แล้วก็พร้อมแล้วที่ทุกคนจะต้องประพฤติปฏิบัติ แต่จิตใจของเรามันมีความบกพร่องอยู่เป็นนิจว่า ขออีกสักหน่อย อีกสักหน่อยไปเรื่อย เราเป็นพระเราเป็นชี เราก็ปฏิบัติอยู่ที่วัด เราเป็นญาติเป็นโยม เราก็ปฏิบัติที่บ้านที่ทำงาน เพราะทุกอย่างมันแก้ที่ตัวเรา ที่ปฏิปทาของเราเอง พระพุทธเจ้า ท่านไม่ให้เราผลัดวันประกันพรุ่ง ถ้าเราแก้ไขตัวเองได้ ทุกหนทุกแห่ง ก็จะเป็นที่อยู่ที่มีความสุข เพราะปัญหาทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวของเราเอง อย่าไปคิดว่าเป็นเพราะสิ่งโน้น สิ่งนั้น สิ่งนี้ มาริดรอนสิทธิเสรีภาพของเรา มันเป็นเพราะเราเองนี่แหละ เราสร้างตัวเอง ปฏิบัติตัวเอง จะได้พึ่งพาอาศัยตัวเองได้ และคนอื่น เขาก็จะได้พึ่งพาอาศัยตัวเราได้ แล้วทุกอย่างมันจะดีเอง เรตติ้งของการเป็นมนุษย์ มันก็จะสูงขึ้น แบรนด์เนมเราก็ดีขึ้น ทุกคนก็จะต้องการเรา การบอกสอนหรือการนำทุกคนทำความดี มันก็จะง่ายขึ้น เพราะการประพฤติปฏิบัติ มันแจ่มแจ้งในกาย วาจา ใจของเรา ว่าปฏิบัติอย่างนี้มันใช้ได้ ดับทุกข์ได้ เพราะมนุษย์เราเกิดมาถือว่าเป็นผู้ที่ประเสริฐ เป็นผู้ที่เกิดมาเพื่อสร้างความดี สร้างบารมี สร้างคุณธรรม ถ้าไม่อย่างนั้น เราก็เป็นได้แต่เพียงคน สเปะสปะ ทำทั้งดีทั้งชั่ว แล้วก็ทุกข์ทั้งกายทั้งใจ ยังไม่ตายก็ตกนรกเสียแล้ว ตกนรกทั้งเป็นเสียแล้ว เมื่อพระพุทธเจ้าท่านบอกเราสอนเราว่า มีแต่ทุกข์เกิดขึ้น มีแต่ทุกข์ตั้งอยู่ มีแต่ทุกข์ดับไป เราก็ต้องฟังพระพุทธเจ้า เป็นผู้ที่รู้จักเข็ดรู้จักหลาบ เป็นผู้ที่รู้จักเจ็บ แล้วให้รู้จักจำ อย่าได้ตามอารมณ์ไป ตามความอยากไป เราทุกคนเป็นนักวิทยาศาสตร์ แต่เป็นวิทยาศาสตร์ภายนอก เน้นแต่เรื่องภายนอก เราไม่ได้เป็นนักวิทยาศาสตร์ ที่จะมาเน้นภายในตัวเราเอง เราเป็นนักวิทยาศาสตร์ภายนอกมันก็ดี แต่มันก็ไม่ดียิ่งเท่ากับที่เราเป็นนักวิทยาศาสตร์ภายในตัวเรา พระพุทธเจ้า ท่านให้เรามาเน้นเข้าหาตัวเอง เพื่อที่จะเป็นนักวิทยาศาสตร์ภายใน ที่จะแก้ไขตัวเอง มันถึงจะเป็นการทำที่สุดแห่งความทุกข์หรือกองทุกข์ได้ ถ้าเราประพฤติปฏิบัติตามที่พระพุทธเจ้าท่านบอกท่านสั่งสอนนี้ มันดีนะ มันเป็นการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า เราอย่าได้เข้าใจผิดว่า ได้ทำตามอารมณ์มันจะมีความสุข ถ้าทำตามอารมณ์นั่นแหละ คือการเวียนว่ายตายเกิด การบรรยายพระธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในวันนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลา ด้วยบารมีของพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ ที่ได้พร่ำสอน แล้วก็ปฏิบัติเป็นตัวอย่าง ให้กับเราทุกๆคน ผู้ประพฤติปฏิบัติตาม ย่อมได้เข้าถึงที่สุดแห่งกองทุกข์ด้วยกันทุกท่าน ทุกคนเทอญพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่องค์พ่อแม่ครูอาจารย์ เมตตาให้นำมาบรรยาย เช้าวันอาทิตย์ที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2556 ณ วัดป่าทรัพย์ทวีธรรมาราม ตำบลวังหมี อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา